ตัวแตกสามตัวแตก
สามตัวแตกเลย
ตัวไหนล่ะเจ๊ เขียนนั่น
เออ
ตัวใดเจ๊ตัวใด 4กับ154
จุดถูกกับวันที่สี่
ฮะจุดธูปตัวใดก็
จุดถูกกับวันที่สี่สดอกวันนี้วันที่สี่
ฮะ
จ้า
จุดธูปวันที่ 4
ย้ำครับย้ำอีกรอบนะครับ
จ้า904นะลูกเด้อ
904
ยังโง่หลาย904
ยัง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลูกสาวคนโตบ่ครับ
ลูกสาวคนสวย
คนสวยนะครับแม่นคือกันได้พี่น้องครับ
น้องอ้อม สวยเหมือนแม่
จุดเทียนคนละเล่มเด้อ
กำลังเดินมานั่งข้างๆคือ
ลูกเขย
ลูกเขย ลูกเขย
ลูกเขยนะครับ ลูกเขยเกวอนะครับ
จุดเทียนคนละเล่มนะเด้อ
มีนั่งเทียนพี่
เจ๊วอหนึ่งเล่ม
อืม
องอ้อมหนึ่งเล่ม จุดเราก็ตั้งไว้หันละ เราตั้งจุดธูป ถึกแล้ววันนี้ถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้วนี่ละนี่ละ
ขึ้นแล้วยะโป้ขึ้นแล้วมาดิ มาทำไม มาโลด
เออ
เข้ามา พอฟอดบ่ได้เงินเด้
ถือแล้ววันนี้ถือแล้ว
มาฟ้อนอยู่ข้างๆเป็นลูกเขย
จ้าลูกเขย
ลูกเขยเพิ่นพี่น้อง
เอาผู้ใดมักมวนกับมวนน้ำเจวอเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พุ่นน่ะบุ้ยมันก็ฟ้อนงามแท้
เอ๊ะ
ไปใส่กับบ่มวนคือมานี่จัง
แม่
สามตัวแตกสามตัวแตก
สามตัวแตกเลย
ตัวไหนล่ะเจ๊ เขียนนั่น
เออ
ตัวใดเจ๊ตัวใด
เขียนเลขตัวใหญ่ๆใส่ไว้
904 904ลูก
904
904
เรียกที่บ้ากัน154
904กับ154
จุดถูกกับวันที่สี่
ฮะจุดธูปตัวใดก็
จุดถูกกับวันที่สี่สดอกวันนี้วันที่สี่
ทูบบ่ทันได้ ได้แล้ว8มา1ตัว
จุดธูปกัน
ฮะ
จ้า
จุดธูปวันที่ 4
ย้ำครับย้ำอีกรอบนะครับ
จ้า904นะลูกเด้อ
904
ยังโง่หลาย904
ยังโง่หลายยังโง่หลาย
ยังโง่หลาย 904
จ้า
อย่าเฝ้าดูหลายคำนี่ เฮ้ย
จะว่าดูหลาย
มันแทงใจมันแทงใจหลายคำนี่
เห็นบ่ยาปูมันขึ้นแล้วนะ
เฮ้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  เอาผ้าปูเกือบเนี่ยผ้าปูเกือบเนี่ย
จะว่ากันอะไรว่าพ่อด้วยกันให้แม่
เอาฟ้อนฟ้อนนั่นเห็นบ่
พ่อกันครับ
เลย
เออพ่อให้ถึงเลขน้ำกันครับมวนน้ำกันพี่น้องพี่เอามวนล่ะครับบาดนี้เอาเงา
นี่กับมาร่วม
มวนแล้ววันนี้มวนแล้ว
เอาฟ้อนฟ้อนฟ้อน
เอาเลยเอาเลยแม่เอาเลย ป้อนเอาโชคเอาหมานน้ำเพิ่นตัว
มาน้องกันเด้อ
เออป้อนเอาโชคเอาหมานน้ำเพิ่น ถือเลขพะวัน
นี่แม่ใหญ่
ป้อนเอาโชคเอาหมานน้ำเพิ่น เฮ้ยอย่าฝ่าติ้งหนองนะบาดนี้ ปูกำลังได้ที่ มามามา
พ่อนี่ละ
พ่อแม่พ่อเลย
พ่อ พ่อที่ได้ถึงเลข ที่ได้ถึงเลข
เออให้ถือเลขถือเบอร์คือเจ้าเนาะ
จ้า
แล้วกี่ข่อยอยู่แต่ทงไห้ทงหน้าข่อยบ่ได้ออกมาจากเทีย
เออ พ่อมา
เออ
แม่เป็น
ว่ากันเมื่อไงโทรศัพท์ก็เลยว่าโอ้ยใส่กับมา
แม่โตเงินโตทองตัวเพียเงินเพียเต็มกระเป๋าเพีย
โอ้
ไม่เป็นแม่เฮ็ดเด่นนี่
เอามาแบ่งแน่
แปลงไม่ได้ตกไผตกมัน หัวหน้าก็ได้ เออ ตัวแสดงมันก็เห็นหัวหน้าก็ได้ ตัวพ่อมาสิได้จังได
นั่นแล้วงวดละงวดนี้แล้ว
หัวสิมานี่
เอองวดที่มานี่ละ
เอาโลด แต่หาซื้อเอา
ตัวไหนงวดสิมาบอกเพิ่นนะ
904นั่น
904
เออ ไปเอาโลด เอาพันคนพันนั่น
เออบ่ว่าจะพันละ
จ้า
แต่ว่าให้มันตึมเข้ามานี่ตัวละ
มันเติมละ
จ้า 904
เออ
ได้ปิดถนนเลยบัดนี้
พัน
ปิดถนนเลี้ยงเพิ่น
เจ๊ 904 จัดหลายปานไหน
ฮะ
จัดหลายปานไหน904
2,000 คูณ 2,000 ผลละ
เออ
เออ
โอ้ยเอซี่เอซี่ผู้ใด
เอาปานนั่นตัวมัน
นั่นนะ
ตัว
ไปจังสิตึมตัวให้มันตึมเลย
แม่
แม่น
อัน อยู่หมองอันป้าบ่ได้ไปแหม่อยู่หมองป้าหั่น
ปูที่บัดเดียวปู
นั่นครับบอกครับบอก
เราขาย
เออ
ไปตัวเมื่อนี่ไปที่ล่ะ เกือบเลยนะปูเกือบ เอาปูเดือกละพี่น้อง โอ้
ไม่กินเหล้า
เออว่าเคยกิน
เป็นยา
แท่นปู
ฮะ
กินเพราะเป็นยา
เป็นยา
เป็นยาเอาเงา
เอา กินน้ำเงี้ยได้พูดน้อยๆมันก็ได้ถึงเลข
ให้ถือเลขนำแน่
เออ เออ ก็ดีทะลุว่า จะไม่หลายท่านนี่
เฮ้เฮ้
904เด้อ เอาโลดพันคุณพันโลดก็จะ รู้หน้าทุกยากหลาย
หน้าทุกข์ยากหลายเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรลูกสาว
เงินไหนเบอร์โทร
ฮะ จ้าเข้ามาเนี่ยติ
เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรลูกสาวเจ๊วอนะคะ
จ้าก็ดีแท้ฮั่นนี่ จะเงินจะทองไหลมาเทมาฮั่นนี่
แน่บาดนี้เจ๊มาโชว์แช่โชว์ทุกช่องเลยนะครับ
ได้เป็นดังเนาะเออ
เอาอันอ้อม เขียนเดี๋ยวเอามาเขียนตัว เขียนเลขแล้วลงน้ำ
เขียนเลข
904ลงน้ำ
มาบัดเดียวเฮาก็ได้ตัวเนาะ
ค่ะ
มักการมักมักได้ตัว
มักบ่แม่มักบ่งวดนี้
มักมัก
ตัวใดแม่ตัวใด
กะที่เพิ่นเล่าเว้าหั่นเด้
ตัวว่างหันบ่904นี่บ่แม่
904บอกมันไปใช่ไหม
จ้า
904ติ
จ้า เพิ่นสิงเขาแล้ว904ตัวแม่ไปแล้วแม่ไปก็พูดสิงติดเราเนี่ย เด็กที่บ้าน154บอกมันไป เลขที่บ้านเฮ้าน่ะ
ขอให้ได้ถูกเด้อ
ให้ถูกๆลำลำด้วยดอกคุณเด้อ
จ้า ได้หลายกันสิหลายตัวเนาะ
รักตัว
แล้วบ่ซื้อก็บ่ได้เนี่ย บอกไปบ่ซื้อก็บ่ได้เท่าไหร่
เอ้ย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 
โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นที่ลูกเพิ่นทราบทราบเพิ่นมาเพิ่นมามวน เพิ่นมามวนเพิ่นอยากให้หลานได้
เอาฮอนฮอน
เลยพี่น้องมาเลยมาแล้ว
เจ๊
ทั้งเหลือตัวนี้
เบอร์โทรลูกสาวเจ๊วอเลยนะคะ สามารถติดต่อได้เลย
เจ๊อ้อม
เบอร์ของลูกสาวเจ๊วอ
ตัวเลขนั่นแหละเจ๊ นั่นล่ะ
ทั้งนี้บัง
มันเป็นวันที่สิหรอกเอาบอก
เบอร์โทรเจ๊วอ
มันมาตั้งแต่เมื่อก่อน
ข้าวข้าว
เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
สวยสวย
ตัวไหนกว่าเจ๊
808
เลขยังเจ๊
จ้า
เลขอะไรเจ๊
เลขทูบเลขทูบยุทธทูบ
เลขทูบไหว้ปู
บายปู808
โอ้นั่นเด้อพี่น้อง
นะปูเอ้ยบายปูให้จะซักซิแต่จะปูต้องหาเลย
นะครับเลขธูป808
เขาได้ 808กับเขาให้เพิ่นแน่
ตัว
ถือว่าศูนย์ยังมาเหมือนเดิม
เออเหลือตัวเอฟซีเนี่ยเหลือตัวเพิ่นมาเหลือตัวหลาย
808เท่านั้นนะครับโอ้
808
8008แล้วก็88นำเนเด้อครับ นี่นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับ เจว่าล่ออีกจักมือก็สิไม่ ย้ำอีกเจ ปูมามีจริงๆเลยบัด
จ้าเบิ่งนี่น้ำลูกเจ้า
เจเมื่อคืนเจฝันดีบ่
เจฝันได้กินตลาดมั่วว่าบ้านเมื่อคืนซะ
โอ้ บ่แม่มันอยู่ละบ่ติ
จากแต่ว่าเจได้อยู่แต่ว่าหมู่เขาคือบ่ได้คือว่าอันซั่น เจคือได้ลอยกูลอยอยู่
อันแล้ว
ผู้ใดก็สิได้อยู่ล่ะเนาะ
ผู้ใดก็สิได้ดอก
ซื้อท่านก็ได้เจ๊
เพราะว่าเจก็ปล่อยออกไปแต่ตอน
เขากันไว้สิดอกละเป็นหยังดอก เขาก็ขายคือเก่าล่ะเขาอยากได้เงิน ฮะ บ่ตกนะปูให้สีซื้อมันฮ้อน
แม่น
ไม่น่าฝน
แม่ปูให้ซุ่มให้เย็น
เอาพี่น้อง FC ตามนี้เลยเด้อครับหมายเลขโทรแต่ว่า
เจ้าสนุกรับโทรศัพท์
เดี๋ยวรอบ
ได้
เลขโทรของลูกสาวเจ๊วอนะครับ
มาทำไมย่ายเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาซ่าอยู่หัน
ต่องวดกับเลขทูบเด้อครับ
มามาหาคอยพี่ คอยมา
ไปแล้วค่ะจุดธูปไปเลยค่ะ
แม่จุดธูปบ่
เว้า จุดธูปได้นี่ แล้วก็ฟันแมน
เลยครับแคปหน้าจอเลย
มามจุดธูปจุดธูปบ่ได้ถือเลขเด้อตาเอ้ย
ครับแก้บน
ที่
ครับ
พี่น้อง
พี่น้องกำลัง
ญาติพี่น้องใกล้ชิดติดกันกำลังมา
มาคอยกินน้ำคนนี้เอา
ตลอด
ก่อน
นะคะ
เอาตัวไปก่อนเอาจะว่า
มันอาจจะเป็นที่สัญญาณนะครับ ถ้ามัวก็เขียน
เป็นแนวทางเจ๊วอนะคะ
904 นะครับ